ถ้าเป็นอย่างนี่ถ้าเป็นอย่างอื่นนี่พี่ว่าน่าจะมีมากกว่านี้อีก
แล้วฮะ
เป็น
คือประเด็น
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ
สาวปากีวันก่อนมีสาวปากีมาคลอด
จริงเหรอ
ฟังภาษาปากีไม่รู้เรื่องด้วย
เขาพูดว่ายังไงบ้าง
พี่สมัยกันเลยเมื่อเอาเอาเสื้อในมาเลย
แปลแปลว่า
ผมแปลไม่รู้เรื่องไงพี่
อ้าว
แล้วผมอยู่คนเดียวตอนตีสองครึ่งพี่
เขามาตอนตีสองครึ่งด้วย
ใช่แล้วคือผมพยายาม search Google ก็หาไม่เจอ
มันคงจะเจอ
โอ้ย
ผมหาทางออกสุดท้ายทวิตเตอร์
ทวิตเตอร์ว่า
ถามถามไอ้พวกเนี้ย เฮ้ยคำว่าเบ่งแรงแรง เบ่งยาวๆเนี่ยภาษาปากีเนี่ยเขาพูดยังไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
อย่าบอกนะว่าพวกนี้เขารู้ด้วย
ในขณะเดี๋ยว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 
ไม่ไอ้พวกนี้ส่งมาเป็นเป็นภาษาขยิกอะ
ลองเดี๋ยวนะ ลองลอง
แล้วจะอ่านออกไหมฮะ
ทุกคนครับลองนึกสภาพดูขณะที่สาวบาปีกำลังกำลังเบ่งจะคลอดฉันเจ็บฉันเจ็บฉันเจ็บ แล้วแล้วแล้วเก่งวายโยน้องๆครับผมภาษาปากีเฮ้ย ลูกไม่ตายน่าอยู่ในท้องแล้วเหรอวะ ลองนึกสภาพเด็กที่อยู่ในท้องเนี่ย
ผมไม่รู้จะตีความ
ยังมีเวลามาตอบทวิตเตอร์อีกอะ
ผมถามเขา
เออถามเขาถามว่า
เบ่งยาวๆเนี่ยพูดไง
เป็นยาวๆปากีเอาช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยอยู่อย่างเงี้ย
กูคิดว่ามันเริ่มทรงมงกันแหละเปลี่ยน
ร้องเลยไม่มีเวลาแล้วบล็อกเลย
เปลี่ยนเรื่องดีกว่า ครับ
แล้วไปต่อที่มีเด็กกิฟ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต่อที่เมฆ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 มีขายเพลง
เพลงนี้ทุกคนช่วยกันร้องนะครับผมมันเป็นความบังเอิญของโลกที่มันกลมมากๆทำให้เราได้เจอกันทุกวันนี้
มันเป็นพรหมลิขิตที่ทำให้เราได้เจอกัน
ใช่ครับ
พูดชื่อเพลงผิดทุกคนนะ
มันบังเอิญ
บังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตเออ
มันเป็นพรหมลิขิต
เออ
เพราะว่าโลกมันกลม
เฮ้ย ไอ้นั่นแหละนั่นแหละ
นี่มีคนมาช่วยเราร้องแล้ว
ข้างหลังข้างหลังป้า
วันนี้ได้เจอหลายคนนะที่ไม่เจอกันมานาน
เย้เย้เย้
มาเก่งลุย
จากฟ้าหรือความต้องการจากใครที่มันทำให้สองเราได้มาเจอกัน ที่โลกตรงบางคนฉันเดินแต่วนผ่านไปเธอทำไมหัวใจเราถึงผูกกัน
หรือว่ามันเป็นพรหมลิขิต ที่ใครก็ขีดไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน
พร้อมกัน
บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเธอความบังเอิญในชีวิตฉันไป พยายามโดดให้สูงโดดให้สูงโดดให้สูง ให้เห็นข้างหลังเลย
ที่ฉันร
เดี๋ยวพี่ร้องเอง
ได้ครับ
เนื้อแม่นกว่า
ครับผมไหนเนื้อเนื้อแน่นกว่า
เดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะดูเดี๋ยวจะดู
เนื้อแน่น
ข้ามไปอีกฟ้าหรือว่าจะไปที่ใดมันก็จะไม่พ้นที่เราต้องเจอกัน
ที่โลกมันกลมแบบนี้
อันนี้ถูกต้อง
เหตุผลขึ้นมา
ที่ทำให้ฉันได้มาเจอเธอ หรือว่ามันคือพรหมลิขิต ที่ใครมาเขียนไว้ แต่ก็ทำให้หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเจอความบังเอิญในชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ
มองไม่เห็นข้างหลัง
ที่พบเธอ
ข้างหลังเต้นรับอ่ะ
ก็เหมือนเจอทุกสิ่งที่ฉันรอ
อะไรเหรอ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  ข้างหลังผมเชื่อว่ามีความพยายามสูงมากนะครับเอาเอาเอาแค่มือก็ได้เอาแค่มือก็ได้เดี๋ยว
ชูมือชู
one two
และโดดให้เห็นตัว
three พร้อมกัน
หรือว่ามันคือความลิขิต ที่ใครมาขีดไว้
แต่ก็ทำให้
หัวใจ ได้ใช้รักใครสักคน บน โลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาไม่พบเจอความบังเอิญในชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอ ก็เหมือนเจอทุกสิ่ง และเพราะเธอคือสิ่ง ที่ฉันรอ
เราจะบอกว่า นี่เป็นแค่น้ำจิ้ม
อันนั้นอะไรอันนั้นอะไรนะอันนั้นอะไรนะ
นี่เป็นแค่น้ำจิ้มเพราะเดี๋ยว คนที่ได้ไปมีตกับเรา จะได้เห็นอะไรอะไรที่สนุกสนุกกว่านี้
ครับ
สุภรุตสุภรุตเวลาเพลงจะจบรอให้เพลงจบแล้วค่อยพูดได้ปะ
ขอบคุณครับ พี่
ไม่สวยอ่ะ
คือคือพี่รู้พี่พี่